ที่ทุกข์ยากมามากกว่าสิบปี เวลาน้ำท่วมบ้านไม่สามารถไปไหนได้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วท่านคิดว่าไม่สำคัญเหรอครับ
ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับแก้กันมานานยังแก้ไม่ได้สักที ขอมีกระดาษทิชชู่ไหมครับ
ผมนายเสรณีอนินบลนะครับ สมาชิกวุฒิสภากลุ่มที่หก นะครับกลุ่มทำสวนป่าไม้ ปศุสัตว์ประมง จากอำเภอกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นผู้หนึ่งนะครับที่เคยถูกบ้านน้ำท่วม ไม่เคยสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะน้ำท่วมพื้นที่ทำกิน จะไม่รู้สึกหรอกครับ มันเป็นความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ทุกข์ยากมามากกว่าสิบปี เวลาน้ำท่วมบ้าน ไม่สามารถไปไหนได้ ในสภาวะที่ปกติ พี่น้องเกษตรกร ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ต้องมาปลูกใหม่ แล้วท่านคิดว่าไม่สำคัญเหรอครับ เพราะฉะนั้นญัตตินี้ ผมถือว่า ผมในฐานะที่มาจากกลุ่มที่หก คลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอดเห็นความทุกข์ยาก เห็นความลำบาก ของพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ของพี่น้องเกษตรกรที่มีผลผลิตทางด้านการเกษตรเสียหาย แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทุกรัฐบาล ได้แต่เยียวยา ได้แต่ชดเชย แต่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องการไหมครับ เขาไม่ต้องการหรอกครับ สิ่งที่เราอยากเห็น คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่เร่งด่วน และเป็นระบบ
มันเร็วกับแก้ปัญหานะครับ เสนอมาเลยครับจะแก้ปัญหาที่ไหนอย่างไรทำได้หรือไม่ และเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะไม่ถูกการคัดค้านเช่นสร้างเขื่อนแค่คิดครับปั๊บมาแล้วมหาลัยนี้เสนอไอเดียสร้างเขื่อนอีกมหาลัยมาแล้วครับไปยุชาวบ้านบอกไม่ให้สร้าง นะฮะ ตัดไม้ทำลายป่าไร่ที่โดนอีกแล้วครับสรุปแล้วยังนึกไม่ออกว่าทางไหนจะแก้ได้ผมว่าทางแก้เอาเร็วและแก้ปัญหาได้ด่วนที่สุดนะครับเสนอมาเลยครับจะแก้ปัญหาที่ไหน ฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เหมือนกันครับแก้กันมานานยังแก้ไม่ได้สักที ขอมีกระดาษทิชชู่ไหมครับ ผมอึดอัดใจเหลือเกินครับอยากให้มีการแก้เร็วๆและแก้แบบชาวบ้านเร็วๆนะครับท่าน นะครับขอบคุณมากครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ